ตอนนั้นประหาร สี่เก้า ผมจำได้ผมกำลังเจรจาการค้า ผมบินไปอยู่ที่เซาท์แอฟนะครับเซาท์แอฟริกา แล้วก็กำลังไปคุยเรื่องการตั้งโรงงานการไอ้ไอ้ไอ้จะไปตั้งโรงงานใหม่ที่นู่นนะครับ เกิดรัฐประหารพอดีครับ เกิดรัฐประหารพอดี ตอนนั้นเนี่ยไอ้ลูกคงลูกค้าซัพพลายเออร์เราตกใจใหญ่เฮ้ยประเทศ you เป็นอะไร คือในมุมมองของต่างชาติที่ไม่ได้มีความเข้าใจในประเทศไทยเนี่ยเขามองเราเหมือนพวกพม่าหรืออะไรแบบนั้นเนี่ยขอโทษนะไม่ได้อยากจะเหยียดพม่าแต่แบบเขามองเราเป็นแบบนั้นนะดังนั้นตลอดเวลาการทำธุรกิจของผมเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผมทำธุรกิจเนี่ยการบอกว่าเป็นบริษัทจากประเทศไทย ไม่ได้มีแต้มต่อนะเป็น liability บอกว่าเป็นบริษัทจากประเทศไทยจะไปค้าขายกับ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 ลูกค้าที่เป็นบริษัทระดับโลกเนี่ยไม่ได้เป็นแต้มต่อนะเป็น liability พอบอกมาจากประเทศไทยเนี่ยโอ้โหประเทศ you สงครามสีเสื้ออะไรกันรัฐประหารอะไรกันตลอดช่วงเวลาที่ผมทำธุรกิจเนี่ยจะเจอเรื่องนี้เยอะมากนะดังนั้นที่บอกว่าเนี่ยมันมัน ภายใต้ เศรษฐกิจการเมืองที่ไม่มีสมองไม่มีหัวใจเนี่ย ในแง่ของการสร้างภาพลักษณ์ของผู้ประกอบการไทยในเวทีการแข่งขันของโลกนะมันไม่ได้เป็นแต้มต่อให้กับพวกเราเลย เป็นแต้มลบด้วยซ้ำ
ในทุนต่างชาติเนี่ยเวลาเขามองประเทศไทยเนี่ยเขาคิดคำนวณไว้แล้ว ว่า เอ่อการเมืองเนี่ย แบบมั่วๆอย่างเงี้ยเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อ ต้นทุนการทำเศรษฐกิจเนี่ยไม่จริง
ผมว่าผมว่าเวลา เอ่อเราจะไปลงทุนที่ไหน มันมีองค์ประกอบหลายส่วนนะครับ ต้นทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนั้นๆ ระบบ supply chain และแน่นอนที่สุด rules of law ก็คือระบบนิติรัฐนิติธรรม แล้วก็ ความมั่นคงความเสมอต้นเสมอปลายทางการเมืองนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าหนึ่งในเหตุผลจริงๆ ประเทศไทย น่าจะฉกฉวยโอกาสได้ดีกว่านี้ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาหลังจากที่มีความตึงเครียดทางด้านการค้าและการลงทุนระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน จริงๆเราควรจะฉกฉวยโอกาสได้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่า สภาพเศรษฐกิจการเมืองของเรามันอยู่ในภาวะปกติ ผมเชื่อว่า ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสในการพัฒนาประเทศครั้งใหญ่ที่เกิดจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรผมว่า มันน่าจะ ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ ที่มีการถ่ายเทการลงทุนครั้งใหญ่จากประเทศจีนออกจากประเทศจีนไปยังประเทศอื่นๆ ซึ่ง ผมคิดว่าพวกเราก็น่าจะทราบกันดีนะฮะว่าประเทศอย่างเวียดนามนะครับประเทศอย่างมาเลเซียกลายเป็นประเทศที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดจาก ความตึงเครียดทางการค้าและการลงทุนของสองมหาอำนาจขนาดใหญ่ในโลกนะครับ กลับมาที่ประเทศไทยครับ เศรษฐกิจการเมืองปัจจุบันนะครับ มันมีความสัมพันธ์กันนะผมอยากฉายภาพให้เห็นในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สองห้าหกแปด นะครับถ้าเกิดว่าเรามองกลับไปย้อนหลังไป ยี่สิบ ปีก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเป็นปีที่เริ่มต้นของความ ขัดแย้งทางการเมืองรอบนี้นั่นก็คือเอ่อการเริ่มชุมนุมกันของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเรามีนายกรัฐมนตรีมาแล้ว เก้า คนนะครับ สี่ในเก้า ถูกพ้นตำแหน่งโดยคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ยังไม่รวมคนปัจจุบันใช่ไหมครับ
ยังไม่รวมคนปัจจุบันอีกเดือนหนึ่งอาจจะเป็นห้าคนแล้วนะครับนะมีรัฐธรรมนูญอีกสามฉบับนะครับมีการยุบพรรคการเมืองหลัก เก้าพรรคนะครับมีการชุมนุมใหญ่สี่ระลอกมี พันธมิตรนะครับเสื้อแดงกกปส แล้วก็ของ
บอกประชาชน
ม็อบประชาชนนะครับ มีรัฐประหารอีกสองครั้ง มีโมฆะการเลือกตั้งอีกสองครั้งนะครับไอ้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ย มันแสดงให้เห็นอะไรมันแสดงให้เห็นว่า เราไม่สามารถหาข้อยุติหาข้อตกลงทางการเมือง ที่จะอยู่ร่วมกันได้ว่าเรา ประชากรในประเทศไทยหกสิบล้านคนเราจะอยู่กันภายใต้กติกาแบบไหนที่ทุกฝักทุกฝ่ายยอมรับกัน นะครับ ซึ่ง พอมันไม่มีกฎกติกาในการอยู่ร่วมกัน นะครับว่าใครจะมีอำนาจเท่าไหร่จะถ่วงดุลผู้ที่ใช้อำนาจกันอย่างไร พอมันไม่มีกติกาแบบนี้เนี่ยมันทำให้ ฝ่ายการเมืองต่างๆกลุ่มก้อนทางการเมืองกลุ่มก้อนพลังสังคมต่างๆไม่มีใครเอาเวลา เอาทรัพยากรของประเทศไปผลักดันประเทศให้ไปข้างหน้า กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเวลางบประมาณถูกเอาไปเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบทางการเมืองเพื่อรักษาฐานที่มั่นทางการเมืองของตัวเองให้ดำรงอยู่ได้ ดังนั้น ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันแสดงออกให้เห็นชัดในตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับผมย้อนหลังกลับไปดูในทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ เศรษฐกิจประเทศไทยเติบโต ปีละโดยเฉลี่ย เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในทศวรรษนั้น ทศวรรษ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ สี่จุด ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับเติบโตปีละ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทศวรรษนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เราเติบโตเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเติบโตน้อยกว่าเพื่อนบ้านในประเทศกำลังพัฒนาที่อยู่ใน ที่อยู่ในระดับการพัฒนาเท่าที่เท่ากันนะครับ ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นอีกเกิดปัญหาที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือปัญหาประชากรสูงวัยนะครับคนประชากรเด็กเกิดใหม่ปีล่าสุดอยู่ที่ สี่แสน กว่าคนขณะที่ย้อนหลังกลับไป สิบ ปีที่แล้วอยู่ที่ แปดแสน ย้อนหลังกลับไป ยี่สิบ ปีที่แล้วอยู่ที่ปีละล้านคน นะครับมันบ่งบอกอะไรมันบ่งบอกว่าการไม่มีสมองไม่มีหัวใจเนี่ย การที่เรามีระบบเศรษฐกิจการเมืองแบบนี้มันทำให้คนไม่สามารถสร้างครอบครัวที่มั่นคงได้การมี บุตร หนึ่งคนเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ทำให้คนไม่อยากมีลูกกัน นะครับประชากรเกิดใหม่เพียงแค่ ปีละสี่แสนคนเล่น ยังไม่มีแนวโน้มว่ามันจะกลับขึ้นมาได้
แต่มันก็เป็นเทรนด์ของทั่วโลกไหมครับที่คนเกิดน้อยลง
ไม่เร็วเท่านี้ ไม่เร็วเท่านี้นะครับนี่เราเร็วที่สุดในโลกแล้วนี่เราเร็วมากนะดังนั้นผมคิดว่าผม วาดภาพให้เห็นก่อนว่าไอ้ ไอ้ความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ระบบเศรษฐกิจและการเมืองของเรามัน มันพังนะครับถ้าเปรียบเป็นบ้านก็คงเป็นบ้านที่ เสาหลักมันพังไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจไม่ว่าเป็นระบบนิติรัฐนิติธรรม rule of law กระบวนการยุติธรรมในบ้านเราตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลราชทัณฑ์กกตปปชศาลรัฐธรรมนูญเมื่อระบบไอ้ rule of law หรือนิติรัฐนิติธรรมไม่ทำงานมันนำมาซึ่งการล่มสลายของความไว้เนื้อเชื่อใจกันในสังคมหรือว่า trust เมื่อสังคมไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันใน ระหว่างองค์กรและกลุ่มพลังต่างๆสังคมมันเคลื่อนที่ไปไม่ได้นะครับ และ วันนี้เนี่ยคำตัดสินคำวินิจฉัยของเอ่อกระบวนการยุติธรรมต่างๆเนี่ยมันไม่มีใครยอมรับนับถืออีกแล้วนะฮะดังนั้นไม่ว่าจะมองทางไหนเนี่ยบ้านมันผุพังเต็มทีนะครับพื้นฐานของบ้านมันผุพังเต็มที มันทำให้ ผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องมีการ เอ่อเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆในแนวคิดถึงเรื่องทั้งเรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องระบบเศรษฐกิจไม่อย่างนั้นแล้วคนรุ่นต่อไปจะยิ่งลำบากนะครับ
และถ้าพูดถึง เศรษฐกิจล่ะครับคุณธนาธรเนี่ยมีแนวคิดหรือมีข้อเสนออะไรไหมครับเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยถ้าว่าแก้การเมืองได้หรือว่าทำเศรษฐกิจการเมืองไปพร้อมกันด้วยเนี่ยทำยังไง
ครับผมคิดว่าเอ่อมันไม่จำเป็นต้องเลือกนะฮะไม่จำเป็นต้องเลือกว่าอะไรก่อนหลังมันสามารถทำไปพร้อมๆกันได้นะครับ เอ่อถ้าเกิดว่าดูทั้งประเทศตอนนี้นะฮะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราดูงบดุลของแต่ละผู้เล่นเนี่ย งบดุลของรัฐ เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้แย่มากและจะแย่ลงไปเรื่อยๆอีกนะครับผมเตรียมตัวเลขมาให้ทุกท่านดูยี่สิบปีที่ผ่านมาใช้กรอบเมื่อสักครู่สองห้าสี่แปดถึงสองห้าหกแปด ยี่สิบปีที่ผ่านมาเราใช้งบประมาณไปแล้วห้าสิบสามล้านล้านบาท ในรอบยี่สิบปีที่ผ่านมานะครับห้าสิบสามล้านล้านบาทนะ เรารู้สึกว่าประเทศมันเจริญขึ้นอย่างจับต้องได้ไหมกับห้าสิบสามล้านล้านบาท ผมไม่เห็นนะยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เห็นถ้าเราไปดูเวียดนามยี่สิบปีที่ผ่านมาเราไปดูจีนยี่สิบปีที่ผ่านมามันคนละเรื่องเลยนะครับไปดูอินเดียยี่สิบปีที่ผ่านมามันคนละเรื่องไปดูมาเลเซียยี่สิบปีที่ผ่านมามันคนละเรื่องเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญคือคือผม คือผมจะบอกว่าคือห้าสิบสามล้านเนี่ยคือล้านล้านเนี่ยคือเงินที่เราลงไป ปัญหาคือมันไม่ออกดอกออกผลโกรธมันช้าการเติบโตมันช้า เมื่อลงทุนไปแล้วแต่เติบโตช้า ดอกเบี้ยของเงินกู้ที่เรามาใช้ในการลงทุนมันกำลังกินหัวเราทุกวันนี้ ถ้าเอาวันนี้เป็นตรงกลางลบห้าปีคือห้าปีที่แล้ว เราใช้รายได้ของรัฐ ปีละร้อยหนึ่งเนี่ยเราใช้ เจ็ดจุดหนึ่ง เก็บภาษีได้ร้อยหนึ่ง เราจ่ายดอกเบี้ย เจ็ดจุดหนึ่ง หรือ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของภาครัฐห้าปีที่แล้ว อีกห้าปีข้างหน้า ร้อยหนึ่ง สิบสี่บาท สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต้องเอาไปจ่ายดอกเบี้ย นี่คือ projection มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าศักยภาพในการลงทุนของภาครัฐในอนาคตจะน้อยลงอีก เพราะคุณถูกดอกเบี้ยที่ลงทุนไว้ในอดีตแต่เติบโตต่ำ มาบดบังมันไปนะครับ เอส เอ็ม อี แล้วก็ประชาชนทั่วไปไม่ต้องพูดถึง balance sheet พังหมดแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอส เอ็ม อี นะครับ หนี้ครัวเรือนที่สูงเป็นประวัติการณ์น่าจะเป็นคำตอบและหนี้ครัวเรือนที่สูงเป็นประวัติการณ์มันเห็นชัดมากว่าตั้งแต่เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นแล้วมันไม่ลงเลย นะฮะ ดังนั้น balance sheet ตัวเดียวที่ยังพอดูแลแข็งแรงก็คือเอ่อ Corporate Thailand บริษัทขนาดใหญ่ยังพอมี balance sheet ที่งบดุลที่แข็งแกร่งอยู่นะ เอ่อแต่เอกชนไทยขนาดใหญ่เนี่ยเขาไม่ลงทุนเมืองไทยครับ เดี๋ยวนี้ก็ไปลงทุนต่างประเทศหมดแล้วครับเพราะอะไรเพราะไม่มีใครรู้สึกว่าประเทศไทยมันมีโอกาส ไม่มีใครรู้สึกว่าน่าลงทุนนะครับบริษัทใหญ่ๆจะลงทุนในประเทศไทยเนี่ยมันจะลงทุนในลักษณะของการ replacement หรือการทดแทนของเดิมมากกว่ามากกว่าเครื่องจักรเก่าหมดสภาพลงทุนใหม่ แต่ลงทุนเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อเพิ่มการจ้างงานในประเทศไทยแทบทุก sector น้อยมากนะครับอาจจะมี พี ซี บี ที่เข้ามาล็อตใหญ่นะครับในอุตสาหกรรม พี ซี บี ที่ทำไอ้แผงวงจรสีเขียวสีเขียวที่เราเห็นในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้ามาเยอะมากในรอบ รอบ สองสาม ปีที่ผ่านมา
แล้วเวลาเราเห็นข่าวอย่างเช่นโอ้ปีที่แล้วนี้
ก็ wave นี้แหละฮะ
ลงทุนลงทุน
ก็ wave นี้แหละฮะ
เป็น ครับ
wave พี ซี บี เนี่ยแหละที่เป็น wave ใหญ่ที่เข้ามาในรอบเอ่อสองปีที่ผ่านมานะครับที่ หนีจีนพูดง่ายๆนะหนีจีนมาลงไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่ มันต้องเริ่มกันที่ fundamental เลยพื้นฐานเลยกลับมาทำพื้นฐานกันใหม่เมื่อกี้ทั้งสองท่านพูดไปแล้ว ถ้าเราเคยบริหารองค์กรพวกเราทุกคนอยู่ในองค์กรไม่ว่าองค์กรจะเป็นองค์กรธุรกิจองค์กรมหาลัยจะเปลี่ยนแปลงหรือจะสร้างองค์กรแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่สามารถสร้างได้ด้วยเวลาอันสั้น มันใช้เวลาห้าปีสิบปียี่สิบปีในการสร้างองค์กร นะครับ แน่นอนที่สุดการอัดฉีดงบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น ยังจำเป็นอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือวางรากฐานของเศรษฐกิจ ที่แข่งขันกับโลกได้ สร้างงานที่ดีสร้างงานที่มีคุณภาพให้กับคนรุ่นต่อไปได้ในระยะยาว ผมคิดว่าไอ้ก้อนเนี้ย สำคัญมากกว่าเพราะไม่มีการทำ ไม่มีอุตสาหกรรมใหม่เลย นะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนย้อนหลังกลับไปดูผมคิดว่า wave ที่สำคัญเนี่ย wave สองห้าสองศูนย์ นะครับสิ่งทอเกิดขึ้นนะครับเหล็กอุตสาหกรรมพื้นฐานเกิดขึ้น wave สองห้าสี่ศูนย์เกิดอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ยานยนต์ขึ้น และหลังจากนั้นไม่มีการพัฒนาอุตสาหกรรมอีกเลย นะครับไม่มี supply chain ใหม่ไม่มีอุตสาหกรรมใหม่ในประเทศไทยอีกเลยหลังจากสอง wave สองห้าสี่ศูนย์เอ่อสองห้าสองศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์นะครับไม่มีการสร้างอุตสาหกรรมเอ่อ supply chain ใหม่ๆอีกเลยนะ ซึ่งการสร้าง supply chain การสร้างอุตสาหกรรมใหม่หรือขีดความสามารถใหม่ในการแข่งขันของประเทศเนี่ย เรากำลังพูดถึงสิบปี แต่มันต้องลงทุนตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณไม่ลงทุนตั้งแต่วันนี้เนี่ย เอ่อ มันไม่มีทางสร้างสำเร็จนะครับเมื่อวานผมไป งานพัฒนาระบบรางนะครับกรมกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นคนจัดนะครับ เขาบอกว่าอีกห้าปีข้างหน้าเราจะต้องซื้อรถไฟทั้งหมดอุปกรณ์ทั้งรถไฟทั้งประเทศเนี่ยสองแสนล้านบาท เรากำลังบอกว่าถ้าไม่สนับสนุนเอกชนไทย อย่าไปสนับสนุนเอกชนไทยนะเดี๋ยวผิดไอ้สองแสนล้านเนี่ยเรากำลังไปสนับสนุนเอกชนจีนนะจะไปซื้อรถไฟทั้งขบวนทั้งหมดเนี่ยไอ้สองแสนล้านเนี่ยจะไปจ้างจีนทำงาน ทางกระทรวงอุตสาหกรรม เขาบอกว่า สร้าง supply chain เขาขอแค่เมื่อวานผมจำตัวเลขไม่ได้เขาบอกว่าขอแค่ แปดพัน ล้าน เขาสามารถ kick start อุตสาหกรรมรถไฟในประเทศไทยได้ ซึ่งอินโดนีเซีย industrialize หลังเรา พัฒนาอุตสาหกรรมหลังเราอินโดนีเซียสร้างรถไฟแล้ว อินเดียสร้างรถไฟแล้วเวียดนามก็ทำแล้ว เราประเทศเดียวที่เป็นประเทศที่ยังสร้างรถไฟไม่ได้ ประเทศเดียวในประเทศแถวๆเนี้ย
มีมีมีคนชอบชอบแซวว่าคุณธนาธรเป็นนักอุตสาหกรรมหรือเปล่าคือถ้ามองไปที่
นะ
sector อื่นเช่นอ่ะแล้วก็มีท่องเที่ยวที่
ใช่
โตมาหลังหลังหลัง สี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างเหมือนกันท่องเที่ยวก็เหมือนกัน เราใช้ sea sun sand เดิมตลอดเลยชายหาดก็ชายหาดเดิม นะฮะเราไม่เคยพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่มันได้คุณภาพซึ่งจริงๆเนี่ยการทำงานการเมืองของผมเจ็ดปีที่ผ่านมามันทำให้ผมได้เดินทางไปทั่วประเทศ ผมเห็นศักยภาพสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเยอะมากที่สามารถทำอะไรผมยกตัวอย่างบ่อยๆอย่างเช่นสามพันโบกอุบลราชธานีสามพันโบกเนี่ยเป็น พื้นที่ที่แม่น้ำโขง กัดเซาะโขดหินจนกลายเป็นรูปร่างที่สวยงามนะครับ โด่งดังมากโปรโมทมากผมถามง่ายๆเวลาเราพูดถึงเรื่องโปรโมทการท่องเที่ยวเนี่ย คุณขึ้นเครื่องบินไปลงอุบลราชธานีคุณไปสามพันโบกไง ต้องเช่ารถไม่มีแม้แต่ บริการขนส่งสาธารณะไปสามพันโบกแล้วคุณจะสนับสนุนคนท่องเที่ยวได้ยังไง ถ้าคุณไม่เช่ารถนะเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือไม่ว่าจะเป็นการสร้างอุตสาหกรรมคุณต้องลงทุนตั้งแต่วันนี้พูดง่ายๆคือก่ออิฐทีละก้อนตั้งแต่เรื่องการศึกษาตั้งแต่เรื่องคุณภาพชีวิตพื้นฐานตั้งแต่เรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมผมคิดว่ามันต้องทำกันใหม่เลยต้องจัดสรรงบประมาณใหม่ อะไรที่มันทำเพื่อ popularity gain ใน short term คือการได้มาซึ่ง ความนิยมทางการเมืองระยะสั้น ต้องเลิกทำ ที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ในระยะยาวต้องเลิกทำ
คุณธนาธรไม่เชื่อว่ามีควิกวิน รอบนี้
Quick win กับการได้มาซึ่งคะแนนนิยมระยะสั้นคนละเรื่องกันไม่เหมือนกัน ผมบอกแล้วว่า Quick win จำเป็นต้องทำการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นจำเป็นต้องทำนะครับแต่สิ่งที่ควรจะต้องให้ความสำคัญด้วยคือการวางพื้นฐานในประเทศในระยะยาวและผมกล้าพูดเลยว่า ต้องต้องพูดกับประชาชนตรงไปตรงมาประเทศที่มัน พังมาขนาดนี้เนี่ยธนาธรก็ทำไม่ได้พิธาก็ทำไม่ได้ไม่มีใครกู้ประเทศไทยได้ภายในสามปีห้าปีแน่นอน รอบนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยๆสิบปี ถ้าเริ่มทำถ้าได้ทำอย่างน้อยๆต้องมีสิบปีที่จะกู้ประเทศไทยกลับมาได้ ผมยกตัวอย่าง คุณจะแก้ไขคอร์รัปชันยังไงคุณจะเอา rule of law กลับมายังไงคุณจะแก้ไขไอ้ไอ้ไอ้ meritocracy หรือว่าการเลื่อนขั้นด้วย ด้วยคุณสมบัติด้วยความรู้ความสามารถยังไง คุณต้องเริ่มตั้งแต่การเลื่อนขั้นด้วยคุณสมบัติด้วยความรู้ความสามารถตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้คนข้างล่างเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เขาเห็นว่า ฉันไม่ต้องเลียนาย ฉันไม่ต้องทุจริตคอร์รัปชันเพื่อซื้อตำแหน่ง ก็สามารถเติบโตในอาชีพการงานได้ คุณต้องทำอย่างนี้กี่ cycle กี่ปีมันถึงจะเกิดวัฒนธรรมใหม่ขึ้นในองค์กรภาครัฐ นึกออกไหมครับคุณต้อง กี่ปีที่จะทำให้คนข้างล่างเนี่ยเห็นว่าเฮ้ย เราสามารถเป็นผู้บริหารระดับสูงขององค์กรได้ด้วยความรู้ความสามารถ จะแก้เรื่องเนี้ยเรื่องการไม่ซื้อขายตำแหน่งกันเนี่ย คุณต้องทำให้เกิดการโปรโมทเลื่อนขั้น ด้วยความรู้ความสามารถซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายๆปีมันจะเกิดวัฒนธรรมใหม่ในองค์กรภาครัฐ นี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าเราอยากจะทำทำยังไงผมคิดว่าทำอย่างนี้คือต้องเริ่มกันใหม่ และ คิดยาวๆ หลักการบริหารง่ายๆถ้าคุณวางแผนและจัดการปัญหายาวๆดีๆ ปัญหาไฟไหม้บ้านวันนี้ระยะสั้นที่เจอระยะสั้นจะน้อยลง ปัญหาระยะสั้นที่เจอทุกวันที่มันมาถาโถมกันทุกวันเพราะว่า เมื่อปีที่แล้วเมื่อสามปีที่แล้วคุณจัดการปัญหาระยะยาวไม่ดีพอมันจึงไฟไหม้มันจึงมาไหม้บ้านไหม้บ้านวันนี้นะครับดังนั้นก็ฝากไว้สำหรับผมเนี่ยมีความจำเป็นว่า นโยบายหรือว่าการใช้งบประมาณภาครัฐในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นยังจำเป็นอยู่แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันและสำคัญมากกว่าอีกในระยะยาวก็คือสร้างประเทศกันใหม่ก่ออิฐกันทีละก้อนสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเอกชนไทยให้แข่งขันกับโลกใบใหม่ได้ ฟื้นฟูนิติรัฐนิติธรรมในประเทศไทย สร้างประชาธิปไตยสร้างค่านิยมในการหวงแหนปกป้องสิทธิมนุษยชน ต้องทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปพร้อมๆกัน นะครับถึงจะนำมาซึ่งระบบเศรษฐกิจการเมืองที่มีสมองและมีหัวใจ ในระยะยาวได้
ครับ